มาดูความคืบหน้าคดีของสว.อุปกิตนะคะ ในคดีฟอกเงินกับสมคบยาเสพติด ความคืบหน้าก็คือเลื่อนจ้ะ เลื่อนไปเป็นวันที่ 14 ธันวาซึ่งเอ๊ะเปิดสมัยประชุมสภาวันที่ 12 ธันวาแน่ หลังเปิดสมัยประชุมสภาพอดีเลยจ้า โดยวันนี้นะคะที่สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกเนี่ยนะคะพนักงานอัยการสำนักงานคดียาเสพติดเนี่ยนัดฟังคำสั่งที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายอุปกิตปาจริยางกูลสวนะคะข้อหาเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมคบกันฟอกเงิน โอ้มันมีข้อหานี้เลยใช่ไหม ข้อหาเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมคบกันฟอกเงินนี่นะ และร่วมกันฟอกเงิน เป็นสมาชิกวุฒิสภาร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันกระทำผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด นี่คือถ้ามันมีข้อหานี้จริงๆแอนว่าโทษมันก็ต้องน่าจะสูงกว่าบุคคลทั่วไปไหม โดยในวันนี้เนี่ยนายอุปกิตไม่ได้เดินทางมาฟังคำสั่งนะคะแต่ส่งตัวแทนมาซึ่งคุณประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยบอกว่าในวันนี้นายอุปกิตได้ส่งตัวแทนผู้รับมอบอำนาจมายื่นขอเลื่อนฟังคำสั่งส่งตัวส่งฟ้องของพนักงานอัยการโดยอ้างว่า ติดราชการต่างจังหวัด ทางอัยการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติด 9 พิจารณาแล้วอนุญาตให้เลื่อนนัดเป็นวันที่ 14 ธันวาคม โดยในหนังสือขอเลื่อนของนายอุปกิตเนี่ยได้ยืนยันกับทางพนักงานอัยการว่าในวันที่ 14 ธันวาคมนี้จะเดินทางมาพบพนักงานอัยการตามกำหนดนัดแน่นอน มันมี ข้อกฎหมายใช่ไหมคะ เรื่อง เอกสารไม่ใช่เอกสารเอกสิทธิ์ความเป็นสส อะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งสว ก็มีเอกสิทธิ์ด้วยเนาะ ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ในระหว่างสมัยประชุมเนี่ย ก็อาจจะมีการควบคุมตัว ไม่ได้ประกันตัว หรืออายัดตัวหรืออะไรใดๆอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่า ไปอยู่ในสมัยการประชุม มีเอกสิทธิ์คุ้มครองก็ ตามนั้นใช่ไหมคะ ซึ่ง ผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานนะคะว่า เดิมคดีนี้เนี่ยทางพนักงานอัยการคดียาเสพติด 9 นัดสว.อุปกิตเนี่ยฟังคำสั่งวันที่ 26 ธันวา จริงๆก็คือต้องนู่นเลยนะ ของจริงคือต้อง 26 แต่ คุณโรมเนี่ย เขาเดินทางมายื่นหนังสือ ต่ออธิบดีสำนักงานฝ่ายคดียาเสพติดสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อทวงถามข้อเท็จจริง กรณีวันนัดส่งฟ้องสว.อุปกิต ซึ่งวันนัดส่งฟ้องตรงกับช่วงเปิดสมัยประชุมสภา จึงกังวลว่านี่ไงเหมือนที่แอนคิดเลย จะมีการใช้เอกสิทธิ์สวทำให้ไม่สามารถส่งฟ้องในวันดังกล่าวได้อ๋อ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายัดประกันอะไรใดๆอ่ะ มันคือการส่งฟ้องเลยที่ว่าจะนัดส่งฟ้องวันนี้ แต่ก็คือใช้เอกสิทธิ์ ทำให้ไม่สามารถส่งฟ้องได้จ้ะ และทำให้คดีล่าช้า ทางพนักงานอัยการคดียาเสพติด 9 ก็เลยแจ้งสว.อุปกิตว่าเอ้ย ที่เราเคยนัดฟังคำสั่งกันวันที่ 26 ธันวาเนี่ย มันไม่ได้นะเพราะว่าสสโรมเนี่ย เขามาท้วงติงว่าเฮ้ยไอ้วันที่ 26 ธันวามันช่วงสมัยประชุมสภาจะได้เอกสิทธิ์สวแล้วก็จะส่งฟ้องไม่ได้ ก็เลยเลื่อน นะคะมาเป็นวันนี้ แต่สว.อุปกิตก็ขอเลื่อนเป็นวันที่ 14 ธันวาซึ่งถามว่า 14 กับ 26 ความหมายต่างกันไหมไม่ต่างเพราะอยู่ในช่วงของการเปิดสมัยประชุมสภา เพราะเขาเปิดสมัยเนี่ย 12 ธันวาถึง 7 เมษาซึ่งช่วงนี้ช่วงเวลาเนี้ยสวหรือสส จะสามารถใช้เอกสิทธิ์ในการขอเลื่อนในการนำตัวส่งฟ้องออกไปได้อีก บ้านเมืองเรานี่แบบ น่าเน็ตอนาถใจเนอะทุกคนเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า อ่านนี่แค่อ่านข่าวก็รู้สึก แบบ คือ มันเป็นอะไรที่เราเห็นกันอยู่ตำตา ตำใจ แต่เขาก็คือไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ว่าประชาชนก็ติดตามดูอยู่นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย คือ ให้ประชาชนดูอยู่นะ แต่แล้วไงอ่ะ ก็แล้วไงอ่ะ no สน no care แล้วเราก็อยู่กันได้ ก็ดีนะคะทุกคน